สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับพ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมามื้อนี้ไส้ตันลวกจิ้ม ไส้ตันลาดลวกเอ้ยไส้ตันลวกลาดจิ้ม <laughs> ลาดมานำนะครับเอาบรรยากาศข้างหลังเป็นสระน้ำนะครับ เป็นหนองน้ำบรรยากาศในมื้อแลงบอนว่าค่ำนะครับ บรรยากาศในมื้อแลงก็คือตะเว็นเขาเอิ้นว่าจั่งใดสี่ห้าโมงแล้วล่ะพี่น้องห้าโมงห้าโมงกว่านะครับ แต่ว่าตะเว็นมันยังแจ้งให้พี่น้องเห็นบรรยากาศ แต่ว่ามันมันก็ขมุกขมัวจังหน่อยเพราะว่าหยังมันเป็นแบบหน้าชัดหลังเบลอพี่น้องว่ามันลอย <laughs> เอาได้ผักกับผักแกมมาพี่น้องผักกรอบคือเก่านะครับผักกรอบคือเก่าไอ้ยอดอ่อนทานตะวันผักกันจองมานำมาบ่อะไรห่างพี่น้องเอาลงจิ้มไปเลยพุ่นนะพี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยเอาไปย่างก็แซ่บเลยอืมใส่อันต้นคูรูมันกรุบกรุบดีครับอืมสดเอาเนาะมันจังคัก อืม ใส่กับผักอันนี้ แซ่บคักพี่น้อง อืม เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย <laughs> โอ้ยจามปิดจามปาดแล้วพี่น้องอืม แดดก็พร้อมแย่ง ว่างตั้งมาหันคือยังกะ กะระยะเลยเด้ บ่เป็นหยัง มันเป็นธรรมชาติพี่น้อง โอ้ เบิ่ง คันสิม่วนใส่เบิดนี่บ่บ่ได้เด้พี่น้อง ต้องเด็ดออก สวดบาดนี้ ต้นไม้บัง ต้นไม้บังแต่มันมีปวง เบิ่ง ว่างอันใหญ่ๆ อืม <coughs> กรุบกรุบดีครับเลย เดี๋ยวอัน เดี๋ยวแสงกวิดออกพี่น้อง อืม ไส้ตัน ไส้ตันโลครึ่ง เอามากรุบๆไปเลย โอ้โห ใส่บ่วงพี่น้อง <laughs> บ่ได้ <coughs> ตัวนี้มันจะเป็นแบบบ่เหนียว พลอยๆ หลับตาก่อน อืม อืมฟังเสียงนกเขาขันไปนำอืมแดดบิดละพี่น้องบาดนี้ <laughs> ผักอันนี้ก็กรอบดีครับ เขาเอิ้นผักหยังพี่น้อง อืม อืม ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดจั่งใดเนาะ <laughs> มันเผ็ดมันก็แล่นมาหากัน มันสิเป็นแบบ <coughs> กรอบเด้ง อืม ผักแบบกรอบดีครับ เบิ่ง ม่วนใส่กับน้ำจิ้มมื้อน่ะ นี่ล่ะพี่น้อง พี่น้องถามว่าเจ้ากินอัน จั่งซี้นี่หลายๆ เจ้าบ่เจ็บท้องบ่แม่น นี่ล่ะพี่น้องตัวซอย ผัก ผักนี่ล่ะพี่น้องคือตัวซอย บ่แม่นลายมนต์นะพี่น้อง <coughs> อะไรมึงมี <coughs> สีโต๊ะกับสีเสื้อพี่น้อง สีเดียวกันเลยบัดนี้ เปลี่ยนพื้นโต๊ะใหม่ น้ำจิ้มก็ อุตัว นัวๆเผ็ดที่ยุ่มๆจังหน่อยบ้า เสร็จต่อยๆเลย เคียงตับพี่น้องเอ้ย ครับ อันแนวมันแซ่บเนาะ บางเทื่อแซ่บคันมันหลายก็ บ่เบิดพี่น้องเพราะ <laughs> เอามาหลาย ขอโทษขออภัยดิพี่น้องเหงื่อมันไหล คัก <laughs> สุดยอดแล้ว จักมืดจักแจ้งเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า มันแจ้งทางหลังมัน มองนี่บางต้นไม้มันเป็นอึมครึม ก็เท่าที่เคยถ่ายมันก็แจ้งอยู่ดอกพี่น้องเนาะ แต่ว่าทั้งทั้งหน้าก็คือตัวบ่าวท้าวมันสิ มันสิแจ้งน้อยกว่าทางหลัง เอาให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศสระน้ำน้ำก็ยังเต็มอยู่เลยพี่น้องฝนบ่ตกมานี่ ห่วย บ่แม่นสิสี่ห้ามื้อแล้วพี่น้อง ครึ้มมาฮ้องมาแต่แต่ตกตกอยู่หักพอยิ้มๆบ่ว่าตกพอสิได้เป็นน้ำเป็นตอนเอา ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับทุกทุกท่าน ที่ให้เกียรติติดตามรับชม บ่ว่าสิทางช่องทาง อ่า YouTube นะครับ Hagna Channel แล้วก็ช่องทาง Facebook Fanpage บ่าวท้าว Hagna Channel นะครับ พี่น้องที่คอมเมนต์พี่น้องที่ไลค์ที่แชร์พี่น้องที่ติดตามพี่น้องที่ส่งข่าวส่งข่าว นะครับทุกทุกหม่องทุกบ่อน นะครับพี่น้องใกล้ๆใกล้ๆอ่าพี่น้อง ทางต่างประเทศที่ใกล้ๆบ้านบ่าวท้าวนะครับ อ่าทั้งพี่น้องทั้งสปป.ลาวนะครับแล้วก็พี่น้อง ที่ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานต่างประเทศต่างจังหวัดเนาะไปหาเหตุการณ์เฮ็ดงานไปสู่ชีวิตล่ะพี่น้อง นะครับบ่ว่าไผ บ่าวท้าวก็แต่กี้โอ้ไปเฮ็ดงานอยู่ กรุงเทพ บ่าวท้าวเคยไปอยู่โรงงานกล่องกระดาษนะครับไปพักอยู่บางกะดี นะครับไปอยู่พักอยู่บางกะดีน้ำหน้า นะครับ หน้าเพิ่นชื่อจันศรีเนาะตอนนี้เพิ่นก็ยังอยู่กรุงเทพโอ้เพิ่นไปอยู่หลายปี นะครับก็ คือว่าเนาะแต่กี้ความคิดบ่เรียนต่อเด้พี่น้อง สิไปอั่น เฮ็ดงานโรงงานเพิ่นว่า นะครับแต่ว่า มันจัก พลิกผันจังไดพี่น้องพอจบปวส จบปวสบ่าวท้าวจบปวสเด้ครับแล้วก็ไปเรียน สองปีหลังอีกนะครับไปเรียนต่อสองปีหลังแต่กี้มันมีนะครับ อ่าไปเรียนต่อสองปีหลังพอเรียนแล้วปั๊บอืมโชคเข้าข้าง ก็ได้มาเฮ็ดงานอยู่หม้องที่บ่าวท้าวจบก็คือเทคนิคเขมราฐก็ได้เฮ็ดงานมาเลย นะครับ ก็คือว่าเนาะ <laughs> เอาบ่ให้พี่น้องฟัง จักมันเป็นจังไดล่ะชีวิตก็ได้นะครับหลายคนอาจสิล้มลุกคลุกคลานหลายคนอาจสิราบรื่นหลายคนอาจสิ เทิงล้มเทิงลุกเทิงคุก เทิงคลานอาจสิคลานดนล้มดนนะครับแต่ว่าก็ยังลุกขึ้นสู้ได้ สู้ๆเด้อพี่น้องเด้อ คันเฮาบ่หยุดย่าง คันเฮาบ่หยุดเดินนะครับ จักมื้อหนึ่งมันต้องฮอดเป้าหมายนะครับ ความพยายามอยู่ไส ความสำเร็จอยู่หม่องหั้นครับพี่น้อง เฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮ็ดไปนะครับ แต่ว่าบางเทื่อก็คือว่าเนาะ ตามสุภาษิตเพิ่นว่าเด้ เพิ่นว่าขยันผิดที่ สิบ ปีก็ไม่รวย มันก็แม่นนะครับพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็ต้องเบิ่งทิศทางนำ บ่ว่าทิศทางคือการไปเฮ็ดการเฮ็ดงานเนี่ย เบิ่งทิศทางของลักษณะงาน เบิ่งทิศทางของเพื่อนร่วมงาน โอ้ หลายอย่างครับพี่น้องนะครับ พี่น้องที่ไปเฮ็ดงานบริษัท พี่น้องที่ไปเฮ็ดงานโรงงานนะครับ เห็นเพิ่นคอมเมนต์มานะครับ เพิ่นว่าเฮ็ดงาน อ่า เลิกงาน ถ้าจะเลิกงาน อ่า ได้มาเบิ่งบ่าวท้าว สู้ๆเด้อพี่น้อง บ่าวท้าวเป็นกำลังใจให้นะครับ พี่น้องเป็นกำลังใจให้บ่าวท้าว บ่าวท้าวก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกผู้ทุกคน สู้ๆครับ เฮา อ่า ไปเฮ็ดการเฮ็ดงาน เพื่อไปหาเงินมาสร้างเนื้อสร้างตัวเนาะ ก็สู้ๆทุกคน เอ้า ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าว ฝากพี่น้องคือเก่านะครับ คลิปนี้มักกะไลถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวหน่อยนะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ